ครับสำหรับเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่อง cardio ทางเลือกที่ดีเครื่องหนึ่งเลยนะครับ เครื่องนี้มีชื่อว่าเครื่องกรรเชียงบกนะครับ โดยปกติการ cardio จะใช้หัวใจเป็นหลัก ในส่วนของเครื่องนี้มีกล้ามเนื้อเข้ามาร่วมทำงานด้วยนะครับ ในส่วนของวิธีการเล่นคือนั่งเบาะตรงนี้ได้เลยนะครับเบาะเราสามารถเลื่อนไปด้านหน้าได้นะครับ แล้วก็วางข้อเท้าให้พอดีกับช่อง นะครับ ตรงนี้สามารถ adjust ข้อเท้าได้ อยากให้ทุกคนปรับให้มันพอดีกับข้อเท้าไม่ให้มันหลวมหรือว่ารัดจนเกินไปนะครับ จับบาร์ให้มั่นนะครับนั่งหลังตรงออกแรงถีบตัวเอง มาด้านหลังนะครับ มือที่จับอยู่ ดึงเข้าหาท้องบีบสะบักหลัง นะครับ ในส่วนของตรงเนี้ย เครื่องมันเปิดอัตโนมัติ จากการที่เราดึงความเร็วความแรงได้ในระดับหนึ่งนะครับ สามารถกดดูแคลอรี่ได้นะครับแคลอรี่ per hour นะครับ เวลาแล้วก็ระยะทาง นะครับ ในส่วนของข้อควรระวัง พยายามไม่กระชากมากเกินไป แล้วก็ปรับข้อเท้าให้ดีแค่นั้นเลย